แต่ถึงราคามันจะขึ้นนะ แต่มันก็ยัง ถูกอยู่ดีนะสำหรับเรา นี่เมนูที่เด็ดอันนี้คืออะไร
เกี๊ยวซ่า
พวกของกินเล่นใดๆ นำ
อ๋อถูกเล้ย
เป็น ถูเส้นอย่างเยอะนี่นะคะ
160 บาทไม่เกินใจ
อันนี้คือพิเศษเพิ่มเส้น นี่ราคา160 บาท เพิ่มเส้นก็น่าจะเท่าไหร่ไม่รู้
เสร็จเสร็จไม่เกินใจ 20
ชาเขียวเบียร์
เหมือนชาเขียวเลย
ชาเขียวปะล่ะ นี่คือน้ำฝรั่งดึ
โอ้
เจ็บจน
ฮัลโหล
เป็น
เอาฝรั่งฮัลโหล
ร่าง เปลี่ยนร่างเลย พ่อบอกอย่างวะ นะคะแต่เกี๊ยวซ่าเขาจะไม่เหมือนใครอ่ะ มันอร่อยมากคือแบบ
อืมแต่ข้างในเป็นแบบไส้หมูใช่ไหมแต่ว่าแบบเปลือกอันนี้จะบางข้างหนึ่งไอ้อันนี้เป็นแบบเปลือกที่ทอดมาแล้ว
เดี๋ยว เหมือนเอาไปจี่แค่ข้างเดียวอ่ะอีกข้างคือแบบว่า
เหมือนเขาทอดแบบพลิกคว่ำอย่างเงี้ยแล้วข้างบนก็จะแบบ
อืม
มันทำนุ่ม
แต่มันอร่อยมาก มันบอกไม่ถูกคือแบบ ชอบมากดือไหนค่ะต่อไปค่ะทาโกะ
ๆแล้วชอบตัวอย่าง ซอสเนี่ยซอสอะไรญี่ปุ่นโรยมา
ซอสหวานๆเขาเรียกว่าซอสอะไร
ซอสหวานๆแล้วก็
เกลียด
เหน็บเหน็บกับ
เหน็บอะไรวะเกลียดใช้คำว่าเหน็บ
<laughs> กะหล่ำปีนิดนึง
<laughs> อ้าว โอ้โห น่าเกลียด
อืม
เป็นเหี้ยอะไร ร้อนเหรอเขาเพิ่งทำเหรอ <laughs> ดูดน้ำไปมีความร้อนรุ่มแสดงว่าดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเพิ่งทำค่ะเขาไม่ได้แบบว่าเอาไปอุ่นใดๆแสดงว่าดี
อืม ข้างนอกกรอบข้างในแบบนุ่มเด้งนั่นความปลาหมึกความหนึบนิดนึงตัวซอสมีความหวาน
จะดี อันนี้อ่ะอย่างแรกคือเราต้องตักไอ้นี่ออกไปเพราะเราไม่ชอบ
รสชาติของ เอาเว้ย
<laughs> ไม่ชอบไม่เอาอ่ะชิมก็ได้แป๊บนึง
เราต้องชิมทุกอย่าง ชิมนิดนึงเหมือนคุณเขายัง <laughs> ชิมเลย
ชิมนิดนึง
ชิมก็อย่าเล็กชิมเลย ติดมันเหลือติด
มันมีรสชาติ
แล้วแต่ตามสบาย รสชาติเป็นไงครับ
ไม่รู้เลย
วางไว้เดี๋ยวว่าจะกินเอง
ขิงอ่ะ ขิงอ่ะต่อไปนะคะเราก็ต้องทำการคลุกนะเนี่ยมันจะมีมายองเนสตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะเราก็ คลุกใกล้ไป ใกล้เกินแล้วเราก็คลุกให้มันแบบเข้ากันนะฮะนี่นะฮะก็คน
จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย คงเข้าไปเถอะ เร็วๆเมื่อย
อย่าบ่นค่ะอย่าบ่นแม่แล้วเราก็ยืดอย่าขึ้นสูง
ก็ไม่เห็นเร็วๆสิ
นี่นะคะ
เธออย่าขยับหน้ามากเดี๋ยวมันจะเร็วโฟกัส
แล้วก็
กินสักทีโอ้โห ลีลาจัด ไหนครับไหนครับ
รสชาติที่คุ้นเคยมันจะมีความ
เดี๋ยว
เค็มนิดนึง บนของมายองเนสแล้วมันก็จะแบบ มันเป็นรสชาติที่นุ่มลิ้นมาก มันอธิบายไม่ถูกมันอร่อย จบ